กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมอีกแล้วพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง กับช่อง รอต่อต่อ ชาแนลครับผม กับบ่าวเหลิมครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเหลิมพาพ่อแม่พี่น้องครับ มากินของแซ่บ เมนูอีสานบ้านเฮา นั่นก็คือ ลาบตับหวาน พี่น้อง ลาบตับหวาน เบิ่งนี่ แบบบ่าวเหลิมมักแบบสุกๆ เด้อพี่น้อง สุกๆ จักหน่อยครับผม มาครับ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกคู่ทุกคนครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวเหลิม มื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีแต่บักแตงนี่ล่ะ บักแตงกับโหระพา กับผักกาดนี่ล่ะ ที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ของแท้ ข้าวเหนียวครับ อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายแล้ว มาเลยครับ บัดทีนี้ หิวข้าวพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย เดี๋ยวบ่าวเหลิมลองชิมมันก่อน สมชื่อพี่น้อง ตับหวาน หวาน แซ่บ ไป จวด กับใบโหระพาก็ดีเข้ากันดีนะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาคือเก่าครับ สวนสาธารณะหาดใหญ่ หวานจ้วยเลยพี่น้อง หวานจ้วยเลย คันได้สุกคักสุกแน่มันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่หวาน คันสุกหลายนั่น คันพวกสุกประมาณจัก 80 เปอร์เซ็นต์นี่ มันสิหวานพี่น้อง เนี่ย คือจั่งซี้ พี่น้อง เสียงนก เป็นกับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้อง กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ดี ตับหวาน พี่น้อง ลมแฮง ผักโหระพาเนี่ย เข้ากันแฮงพี่น้อง ตับหวานนี่ โลหนึ่งนี่พี่น้อง เนี่ย ที่เห็นอยู่นี่ โลหนึ่ง พี่น้อง เบิ่ง ตับหวาน เบิ่งแหน่ สมชื่อคักอีหลีพี่น้อง ตับหวานนี่ หวานจ่วยๆ เลยครับ หวานกว่านี้ก็แม่นน้ำตาลนี่ <laughs> คำว่าตับหวาน ตับหวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันสุกแล้ว มันก็กึ่งสุกกึ่งดิบ มันก็หวานจังซี้นะพี่น้อง แต่ละคนสิมักสุกหลายสุกน้อยครับ บ่าวเหลิมก็ขอแบบสุกๆ ไว้ก่อนครับ คันสิสุกก็คือสุกไปเลย จังซี้นะ ว่าซั่น พี่น้อง โอ้ย คักอีหลี บ่าวเหลิมขออนุญาตใส่ช้อนพร้อมเด้อครับ เอาห่อบัดกันนะ ห่อบัดพี่น้อง ผักกาดห่อตับ พี่น้อง บ่าวเหลิมขออนุญาตเคลียร์ก่อน ใส่หัวหอมบ่ โอ้ย แซ่บอีหลี ตับหวาน พี่น้อง ตับหวาน พี่น้อง เมนูตับหวานก็ยังโพดโพยเลยมื้อนี้ พี่น้อง แซ่บเป็นจั่งใดครับ ตับหวาน ลาบตับหวาน แกล้มกับโหระพา กับผักกาด สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ เมนูกับข้าวก็ดีครับ เป็นได้หลากหลายอย่าง แล้วแต่เฮาสิอยู่ในสถานการณ์แบบใดพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับ บ่าวเหลิมก็ได้ขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกันก็อย่าลืมด้วยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้บ่าวเหลิมกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม หรือว่าคันเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ เมนูแซ่บๆ ต่อไปสิเป็นเมนูอิหยังครับ มารอติดตามรับชมบ่าวเหลิมเด้อครับเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม